สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่นุอยู่กับดีมคุรุสภานะฮะแล้วก็อันนี้คือเจ้าของรถนะก็คือน้องแฟมเองน้องชายพี่นุเอง วันนี้นะครับพี่นุจะยืมรถแฟมเนี่ยไปตะลุยเนินมะปรางนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะมาเดี๋ยวเรามาดูรถของแฟมกันดีกว่ามา อันนี้คือแฟมบอกว่าซื้อมาเป็นมือสองใช่ปะ
มือสองห้าพัน
ซื้อมาแบบเดิมๆเลยใช่ปะ
ห้าพัน
อ่าห้าพันแล้วก็เอามาแต่ง คือคันนี้แฟมออกทริปแล้วนะ
แล้ว
เอามาแต่งนี่ทำอะไรบ้างเริ่มมามาตอนแรก
เอ่อเริ่มมาก็เปลี่ยนเปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้ค
ตอนแรกล้อมันเดิมเลยเหรอ
ล้อเดิมๆ
รถแบบคลาสสิกเลยอ่ะอ่า ใส่ล้อนี่บอกงบประมาณได้ไหม
ได้
ประมาณเท่าไหร่
ล้อนี่ก็ได้มือสองมาห้าร้อย
ล้อก็มือสองเหมือนกัน
มือสอง
ห้าร้อย แล้วก็โช้คอ่ะ
โช้คก็มือสอง
โช้คก็มือสองเท่าไหร่
อันนี้ได้มาสี่ร้อย
โช้คก็สี่ร้อย
ร้อย
แล้วมีอะไรอีกเอาบอกให้หมดเลยวันนี้
ก็มี ข้างหลังก็มีแค่นี้ ที่เปลี่ยนได้ได้ท่อท่อมา
อ่า ท่อท่อก็เป็นท่อก็เปลี่ยนเหรอ
เป็นเป็น ใช่เป็นท่อผ่าหมกที่เขาขายอยู่
ท่อผ่าหมกคืออะไรอ่ะ
คือจะให้ดังนิดนึงแต่ไม่ถึงกับดังมาก
อ๋อแบบนี้ขับนี่ตำรวจ
ไม่ไม่
ไม่นะ
มันมันดังไม่มาก
โอเค อ่ะแล้วก็ข้างหน้า
ข้างหน้าก็จะมีแค่ติดไฟไฟส่องสว่างตอน
ข้างหน้าติดไฟเหรอแล้วอันนี้ก็ไฟอะไรเนี่ย
อันนี้ไฟ
สีน้ำเงินเนี่ย
ไฟไว้จับพวกเส้นขอบถนนเพราะมันเป็นสีน้ำเงินผมว่ามัน
มันช่วยเวลาขับกลางคืนใช่ป่ะ แล้วนี่ไฟอะไร
ไฟส่องสว่าง
ไฟส่องสว่าง
อ่าใช่
อ่าอันนี้ไม่มีแน่ๆรถเก่าอ่ะ
ไม่มี
อันนี้มา
อันนี้ซื้อมาใส่ร้อยกว่าบาท เป็นชิว
อ่าเป็นชิลร้อยกว่าบาทเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่บอกราคาไฟเลย
หน้าชิวหน้า ไฟสองร้อยกว่าบาท
อันนี้เหรอ
อ่าสองร้อยกว่าบาท
แล้วเนี้ย
อันนี้เจ็ดสิบหรือแปดสิบบาทเนี่ยแหละ
โอ้โหมีแต่ของแบบไม่แพงเลยนะ
ใช่
แล้วอันนี้ชิลร้อยกว่าบาทมันมีไฟมาด้วยเหรอ
ชิวร้อยกว่าบาท ไฟอันนี้ซื้อมาตั้งหาก
ก็มาดัดแปลงใส่เหรอ
ที
โอเคแล้วก็มาต่อ ข้างหน้า
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
พวกฟังก์ชัน โทรศัพท์
อันนี้คือเอาไว้วางโทรศัพท์
ใช่โทรศัพท์
ก็คือต้องใส่คานตัวนี้ก่อนป่ะอันนี้เขาเรียกอะไร
ใช่ อ่า handlebar
handlebar <laughs> เรียกคานแบบบ้านนอกว่า handlebar นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบต
อ่าที่เสียบกับรถยนต์น่ะ
นี่ก็เสียบ
ใช่ป่ะที่จุดบุหรี่อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้ ยู เอส บี
ยู เอส บี ชาร์จแบตได้เหมือนกัน
โอ้โหนี่มันแปลงมาจากแบบเหมือนรถยนต์เลยนะเนี่ยอันนี้ก็ชาร์จแบตได้เหมือนกัน
ชาร์จแบตได้
แล้วตัวเลขนี่คือบอกอะไร
อ่าตอนนี้เป็นบอกโวลต์
ถ้าคือถ้าเราแบตหมดใส่โทรศัพท์แล้วก็คือชาร์จไปได้ด้วยเลย
ใช่ได้
โอ้เยี่ยมมากนี่อันนี้ชอบมากบางทีแบบแวะอเมซอนหรือว่าร้านกาแฟนะคือเพราะว่าคนขับมอไซค์เนี่ยต้องขับสองมือนะบางทีทางมันแบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยนะ
แก้วแก้วเก็บความเย็นอ่ะใส่ได้เลย
ใส่ใส่แก้วได้นี่ที่ใส่แก้วอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
ร้อยกว่าบาทส่วนใหญ่พวกนี้ก็สินค้าคือแบบไม่ได้แพงมากนะ
หลักร้อย
มีตัวไหนแพงสุดไหม
ไม่มีอ่ะผมก็ในเกณฑ์เนี้ยไม่ไม่เกินสามสี่ร้อยหรอก
กระจกนี่ก็ต้องเป็นกระจกแบบซื้อใหม่ปะเนี่ยมันมีตัวเล็กๆด้วย
กระจกซื้อใหม่อันนี้ซื้อมาติดยี่สิบบาท
ฮะ
เนี่ยไอตัวน้อย
ไออันนี้เหรอซื้อมาติดเพิ่มมา
ใช่เป็นของแบบที่เขาติดรถยนต์ติดอะไรเงี้ยตามกระจกเราก็มาติดเพิ่มตามแมวมองใกล้ๆ
อ๋อ โอเคครับ อ่า อันนี้ก็เป็นดีมคุรุสภาที่พี่นุจะ ออกทริปลุยเดี่ยวในวันนี้นะครับ ก็ยืมรถแฟ้มไปนะ บิดได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้เป็นร้อยแหละ
เป็นร้อยนะ เออ แล้วพี่นุแบบหาซื้อรุ่นนี้อยู่นะ แบบเดิมๆนะ ใครอยากขายนะ เอาแบบมีเล่มใช่ปะ
มีเล่ม
ต้องมีเล่มนะ เดี๋ยวมันผิดกฎหมายไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากขายนะ ก็คอมเมนต์ได้เลย แล้วเสนอราคามาได้ที่พี่นุนะครับ พี่นุจะเอาไว้ออกทริปนะครับ
มีเย็บ
นี่นะครับ คนชอบรถคลาสสิกตัวจริงนะครับ คือแฟ้ม อันนี้คือเป็น arm ที่คือ arm จะได้มาอย่างนี้ใช่ป่ะ เป็นผ้า
อันนี้เป็นเข็มกัด
อันนี้คือ เป็นเข็มกลัด
เข็มกัดงาน รถเก่า
อืม สุดยอดเลยนะครับ เป็นร้อยเลยนะเนี่ย
<laughs> เยอะ
ที่ยังไม่ได้ติดอ่ะ
ใช่เก็บมาเป็นสิบปีแล้ววิ่งสิบสิบปีแล้ว
อ๋อ นี่คือนี่อย่างอันนี้
อันนี้งานใหม่
รวมพลคนรักสองล้อ
อันนี้ล่าสุดเหมือนกันปีหกหก
เนี่ยนะ
ที่ไปมา
โอ้โห
อันนี้เป็นงานเก่า
ใครมีเยอะกว่านี้คอมเมนต์มา ใครเคยไปงานไหนบ้างอะมันผ่านตรงเนี้ย แล้วอย่างนี้ก็คือเอามาติดเสื้อ นี่เสื้อแบบขลังมาก ของพวกนี้คือหาซื้อย้อนหลังไม่ได้นะ ใช่ไหม อ่า นี่ครับ คือถ้าคลาสสิกจริงๆ คือต้องต้องมีเสื้ออย่างนี้ด้วย อันนี้ทำไงนะ ห้อยไหล่เหรอ
หอย
เวลาเข้างานนะนะ
ใช่
ก็คือมันเหมือนแบบเป็น feel เหมือนยังไง มันเหมือน กูไปมาแล้วหลายงาน เนี่ยก็คือเวลาเดินในงานก็อย่างนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็มันจะมีแลกกัน
คืออย่างพี่นุไปงานแรกเนี่ย ก็คือจะได้มาอันเดียว
ใช่
คือเด็กน้อยมาก <laughs> ก็คือต้องไปสะสมไอ้พวกนี้มาแล้วก็แบบว่า
มาเยอะ
ให้มันเยอะๆ แล้วพอเดินเนี่ยโอ้โห นี่ไปมาเป็นร้อยงานแล้วเว้ย อ๋อ อาจจะถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันสักหน่อยมาแป๊บมา อ่ะถอยหลังไปนิดนึงถอยหลัง อ่า โอเค อ่ะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ ออกเดินทางนะครับ จากพิษณุโลกไปเนินมะปราง Let's go อ่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องเติมน้ำมันกันนิดนึงครับทุกคนเติมน้ำมันกันก่อน แก๊สเก้าห้า โอ้โห เกียร์ว่างปึ๊บ นี่ครับเอาแก๊สเก้าห้า แก๊สเก้าห้าเต็มถังเลยครับ ได้หนึ่งร้อยพอดี โอ้ นี่ครับ อ่าหลังจากได้ลองอุ่นเครื่องกับดีมคุรุสภาไปนะครับรู้สึกว่าแฟ้มก็แต่งไว้แล้วก็ทำให้มันขับขี่ได้ดีเลยนะครับคือรู้สึกว่านิ่งกว่าดีมซุปเปอร์คัพที่พี่นุเอาไปน้ำตกคลิปที่แล้วอีกนะ ก็ถือว่าแบบคือเหมือนมันนิ่งอ่ะเพราะว่าอยู่กับแฟ้มเป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้วอ่าสำหรับวันนี้นะครับเราจะเดินทางกันประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะจากจุดที่พี่นุสตาร์ทนะไปถึงตัวอำเภอเนินมะปรางจริงๆแล้วอำเภอเนินมะปรางเนี่ยอยู่ห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยประมาณสักประมาณแปดสิบกิโลนะครับซึ่งเป้าหมายของพี่นุคือจะไปที่บ้านมุงนะครับ จากจุดที่พี่นุสตาร์ทมาในเมืองเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าโลรวมกันแล้ววันนี้พี่นุจะเดินทางประมาณประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับแล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่มีน้องๆนะครับบอกว่าให้พี่นุเนี่ยสรุปค่าใช้จ่ายมาด้วยนะครับมันน่าสนใจเพราะว่าคนที่เขาดูเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าพี่นุเนี่ยหมดไปเท่าไหร่กับการออกทริปในแต่ละครั้งนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ก็ตอนนี้เมื่อกี้ก็เริ่มเติมน้ำมันไปหนึ่งร้อยละก็คือจะเป็นทริป one day trip ก็คือไปกลับนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งวันเนี่ยพี่นุเนี่ยจะหมดไปสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ สำหรับเนินมะปรางนะครับพี่นุก็เคยไปเนินมะปรางเนี่ยนานแล้วนะครับน่าจะมากกว่าห้าปีนะครับบอกได้เลยว่าพี่นุเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเป็นเด็กพิษณุโลกนะครับแล้วเนินมะปรางเนี่ยพี่นุไปตั้งแต่ที่เนินมะปรางยังไม่ได้ดังเหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เนินมะปรางดังมากมีคาเฟ่มีรีสอร์ทซึ่งพี่นุเนี่ยไปเนินมะปรางตั้งแต่ที่บ้านมุงเนี่ยไม่มีรีสอร์ทเลยแล้วก็ตรงที่เขาเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรทุกวันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าข้าวโพดรู้สึกว่า จะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นคนท้องถิ่นนะครับเขาพยายามโปรโมทเนินมะปรางนะครับสุดท้ายก็พี่นุก็รู้สึกว่าเข้าไปเป็นรุ่นแรกๆเหมือนกันนะที่ได้สัมผัสเนินมะปรางแบบว่ายังไม่มีรีสอร์ทไม่มีโฮมสเตย์ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ทุกวันนี้คือเนินมะปรางถือว่าเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่คนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่เนินมะปรางสักครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นโอกาสหนึ่งที่พี่นุเนี่ยจะกลับไปเยือนเนินมะปรางอีกครั้งแล้วไปดูความเปลี่ยนแปลงกันว่าเนินมะปรางทุกวันนี้จะเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยไปพี่นุจะพาไปรู้จักกับเนินมะปรางครับวันนี้ครับ เนินเนินมะปรางเลี้ยวทางนี้ป่ะครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ นี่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 ทุกคน นี่ครับ ป้ายนี้เลยที่นี่เลยที่เราจะไปนะครับภูเขาหินล้านปีบ้านมุงนครป่าหินกุ้ยหลินเนินมะปรางนะครับเพราะว่าเนี่ยอีกสี่สิบกิโลนี่แหละฮะที่เนินมะปรางเขาก็จะมีภูเขาหินนี่แหละที่สวยงามนะครับเยอะมากเขาก็ยกตัวอย่างเหมือนกุ้ยหลินนะ นั่นแหละเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูที่กุ้ยหลินเนินมะปรางไป เป็นอาหารเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยว จอดรถก่อนครับ โอ้โห เอ่อ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็น ชาอะไรอย่างงี้ ไม่มีใช่ไหมฮะ โอ้ยแต่มีน้ำแข็งใสนะฮะ
น้ำแข็งใสค่ะ
เอา เอาเป็นโค้กใส่แก้วได้ไหมครับ เอาเอาแก้วหนึ่งครับ อากาศร้อนมากเลย
ร้อนมากไปไหนมาล่ะเนี่ย
มาจากในเมืองพิษณุโลกจะไป บ้านมุงครับ ไปเที่ยวครับ ครับ
โอ้เขาขี่รถอย่างนี้
ครับ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียวครับ
ไปเรื่อยๆได้
ครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทครับ
อยู่ตรงข้ามกันเลย
โห
ตรงข้ามอยู่หน้าโรงเรียน
แก้วบิ๊กเลย อันนี้บ้านมุงอีกไม่ไกลแล้วมั้งครับ
ยี่สิบกับสามสิบโลอ่ะ
ยี่สิบกว่าโลกับสามสิบโล อ๋อแต่เนิน
ก็ไปไปนี่ก็ไปเนินมะปรางอ่ะสิบกว่าโล
อืม ใส่ ใส่ตรงนี้เราได้หรือเปล่า เฮ้ย ใส่ได้ว่ะ <laughs> เออ เยี่ยมเลย โอเค ผมว่าผมกินข้าวนี่เลยดีกว่า
แล้วขี่กลับหรือว่าค้างเนี่ย
กลับเลยครับ น่าจะแบบ one day trip เอา เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับ เพราะว่า มาเจอร้านที่เคยอยู่โซนโรงเรียนเก่านะ คือเหมือนแบบว่า ผมลิขิตให้มาเจอ แล้วก็ตั้งแต่ตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยด้วย เดี๋ยวเป็นลม ก็เลยกินข้าวเลยดีกว่า เอ้า มาแล้ว โอเคทุกคนตอนแรกว่าจะไม่กินข้าวนะ แต่ว่าเดี๋ยวแบบว่าเป็นลม ก็เลยแบบกินก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้น่าจะเกือบเกือบบ่ายจะบ่ายสองแล้ว ที่พิษณุโลกแดดร้อนมาก
ฝนมันเพิ่งหยุดสองวัน
อ่า นี่ก็เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาววันนี้นะครับ อืม อืม ใส่พริก อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อที่บ้านมุงนะครับ ก็อีกประมาณ ยี่สิบกิโลก็จะถึงแล้วนะครับ ข้าว ของผมมีไข่ดาวด้วยครับ เท่าไหร่ครับ มีไข่ดาวก็ห้าสิบแล้วครับ แล้วถ้าไม่มีไข่เท่าไหร่ อ๋อ ห้าสิบ นี่ครับ เมื่อกี้ค่าน้ำผมให้ไปแล้วยี่สิบห้าบาท อ่า โอเค ทุกคนตรงนี้พี่นุก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับ หมดไปตรงนี้ น้ำยี่สิบห้าบาท ข้าวห้าสิบบาท เดี๋ยวเราลุยกันต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ แล้วก็ที่บ้านมุงเนี่ย เมื่อเราเห็นเป็นภูเขาแบบนี้นะที่เป็นภูเขาหินปูนสูงๆแบบนี้นะครับสิ่งที่จะมีเยอะเลยคือถ้ำครับผม คือน่าจะ น่าจะมีหลายสิบถ้ำหรืออาจจะถึงร้อยเลยนะ ถ้ำแรกที่เราเข้ามานะเป็น ถ้ำนางสิบสอง เอ้า อะไรนะ
ใช่พี่นุไหมครับ
จำได้เหรอเฮ้ยขับรถผ่านจำได้เลยเหรอ มีที่แบบลับๆที่เขาไม่ค่อยไปกันไหมเดี๋ยวนะ น้องๆบอกว่าคือตรงนี้คือที่ฝังนางสิบสองต้องถ่ายถ่ายตรงนี้คือที่ฝังนางสิบสองแล้วก็ฝังลูกไว้ด้วย
ครับตรงนี้นะครับ เขาเลยห้ามเหยียบครับ
เขาก็เลยห้ามเหยียบ
ใช่ครับ
โอ้ ฟังแล้วขนลุกครับ